ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ประเด็นของเราในคืนนี้นะคะ มาติดตามผลการเยือนเมียนมานะคะ ของทางด้านนายกรัฐมนตรีของเราพร้อมกับคณะในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ กับทางด้านของแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณเสกวรรณเมธีค่ะ อธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ในฐานะอีกทางหนึ่งก็คือท่านก็เป็นโฆษกด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าโอ้โหการเดินทางไปเยือนสหภาพเมียนมาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นที่สนใจ
ครับ
ของทั้งชาวไทยเอง แล้วก็ชาวเมียนมาอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นอยากจะให้ทางด้านของท่านเสกได้เล่าถึงภาพรวมของการเดินทาง ครั้งที่ผ่านมานี้ว่าเป็นอย่างไรคะ
ครับ ก็การเดินทางการเยือนของท่านนายกนะครับ
ค่ะ
เยือนเมียนมาก็เป็นประเทศแรก หลังจากที่ท่านได้รับ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
โดยเลือกเมียนมาเพราะว่าหนึ่งเมียนมาเป็นประธานอาเซียน
อืม
นะครับของปีนี้นะครับ และเป็นอันที่สองคือเมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นกับประเทศไทย
ค่ะ
มีพรมแดนติดกันประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลนะครับ
อืม
นี่ยังไม่ได้นับถึงพรมแดนน่านน้ำนะครับ นี่เฉพาะบนบกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีความสำคัญที่ท่านนายกเลือกเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการครับ
อืม ที่สำคัญแล้วก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
มาแบบตั้งแต่ช้านานมากๆ ไม่รู้ว่าจะกี่ร้อยปีเนี่ยนะคะความสัมพันธ์เรามีมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะคะทีนี้การเดินทางไปเยือนครั้งนี้นี่เห็นบอกว่าไปกันเต็มคณะเลย
ครับใช่ครับ ครับ อ๋อครับคือเราให้ความสำคัญกับเมียนมานะครับ
นะคะ
ก็ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านรองนายกนะครับ ท่านธนศักดิ์เยือนไปเยือนก่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะปูทางนะครับ
อ๋อ
ในการเตรียมการหารือของท่านนายกนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านนายกก็ไปถึงวันที่เก้านะครับ อยู่สั้นมากเก้าแล้วก็กลับวันที่สิบนะครับ
ค่ะ
แต่วันที่เก้าเนี่ยท่านมีพบปะหารือข้าราชการกับประธานาธิบดีเมียนมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ บรรยากาศของการหารือก็เป็นเป็นอย่าง เข้าใจกันดีนะครับเปิดเผยเป็นแน่นแฟ้นนะครับ
ค่ะ
เป็นมิตรกัน
อืม
เป็นพวกเป็นมิตรประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางท่านทั้งสองฝ่ายนะครับแสดงความมุ่งมั่นที่จะขยายความร่วมมือในทุกมิตินะครับ
อืม ค่ะ
ในฐานะที่เป็นความร่วมมือในในแง่ที่เป็นหุ้นส่วนเพื่อ
อืม
การพัฒนานะครับ ความมั่นคงและพัฒนา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการหุ้นส่วนเป็นการร่วมมือในลักษณะหุ้นหุ้นส่วนครับ
ค่ะ
partnership นะครับ
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นการพูดคุยเจรจากันค่อนข้างที่จะเป็นกันเอง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่คนไทยอยากจะรู้มากที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุนอันนี้เป็นเรื่องหลักเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะกำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้านะครับ
ค่ะ
เมียนมาเองก็เป็นประธานอาเซียน เพราะฉะนั้นเนี่ยในในแง่ของการ
อืม
ความเชื่อมโยงประเทศไทยเนี่ยโดยจุดโดย ภูมิศาสตร์เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เป็นอยู่กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เราได้เปรียบมากเลยนะ
ใช่ครับได้เปรียบเพราะฉะนั้น
ค่ะ
connectivity ทั้งความเชื่อมโยงทั้งหมดเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการหารือระหว่างท่านนายกกับประธานาธิบดี
ค่ะ
ก็จะมีการมุ่งมั่นที่จะดำเนินการความเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นทางบก นะครับก็คือถนนนะครับหรือว่าการการยกระดับการเปิดด่านนะครับเพื่อที่จะมีความสะดวกในการเคลื่อนเคลื่อนย้ายสินค้า
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะครับ
ม ค่ะ
มีการพูดถึงในเรื่องของการศึกษา รูปแบบของการสร้างสะพาน สะพานที่สองข้ามแม่น้ำเมยนะครับเพราะว่ามันสะพานแรกก็เริ่มแออัดแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สะพานที่สองนี่อีกต่อไปนะครับก็จะเป็นการขยายการค้าการลงทุนมากขึ้น
อืม
ซึ่งการค้าการลงทุน มูลค่าทั้งหมดของไทยกับเมียนมาก็ประมาณ สองแสน กว่าล้านนะครับครับ
โอ้ ค่ะซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจที่อาจจะต้องเจาะลึกลงไป
ครับ ครับ
อย่างเช่น เศรษฐกิจพิเศษ
ใช่ครับเศรษฐกิจพิเศษทวายครับใช่ครับอันนี้ก็ทางทั้งทั้งทั้งสองทั้งเมียนมาทั้งไทยก็แสดงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทวายนะครับ
ทวายนี่อันนี้น่าสนใจมากนะคะท่าน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทวายเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนไทยก็ไป สร้างโรงงานที่นั่นนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะเชื่อม
ค่ะ
สินค้าการขนส่งเนี่ยในภูมิภาคนะครับ
ไปหากันง่ายขึ้น
ใช่ครับเพราะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
นะคะ
ของ connectivity นะครับความเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นจะมองว่าไทย
อืม ค่ะ
จะดำเนินการ ร่วมลงทุนในเมียนมาก็จะเป็น Thailand Plus นะครับอาจจะมีประเทศอื่นมาร่วมลงทุนด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะทีนี้นอกจากเรื่องของการค้าการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจนะคะที่ทางนู้นเองเนี่ยเขาก็ยินดีเปิดรับเราเต็มที่เราเองก็ยินดีที่จะเป็น
ครับ ครับ ครับ
partnership ร่วมกับเขาอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วในเรื่องของด้านแรงงานล่ะคะท่านโฆษกคะ
ครับ ใช่ครับคือทางประธานาธิบดีก็ขอบคุณประเทศไทยนะครับที่ที่ดูแลแรงงานพม่าแรงงานเมียนมาครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ในการจัดระเบียบให้แรงงานต่างด้าวก็สามารถที่จะจดทะเบียนพิสูจน์สัญชาตินะครับและได้สิทธิต่างๆในเรื่องของสวัสดิการเข้าถึง
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
การรักษาพยาบาลต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ในแง่ของแนวชายแดนนะครับก็ต้องพัฒนานะครับเพื่อที่ยกระดับ
อืม
คุณภาพชีวิต ของทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
สองฝั่งนะครับทั้งฝ่ายไทยและก็ฝั่งเมียนมาเพราะว่า
ค่ะ
เราต้องการว่า ประชาคมอาเซียนเนี่ยความมั่นคงประชาคมอาเซียนมันขึ้นอยู่กับ
อืม
การพัฒนา
ค่ะ
คุณภาพชีวิตของประชาชนในแต่ละประเทศด้วยนะครับ
อืม นะคะถ้าพูดถึงจำนวนแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยนะคะที่
ครับ ครับ
ที่มาพำนักอยู่ในประเทศไทยก็ถือว่ามีจำนวนมากเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็คนไทยที่เป็นนักลงทุนไปลงทุนในพม่าตอนนี้ก็มีจำนวน
ครับ
มากเหมือนกันเราก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับก็คือท่านนายกหลังจากเยือนเนปิดอร์พบกับประธานาธิบดีที่เนปิดอร์เนปิดอร์นี่คือเมืองหลวงก็วันที่สิบช่วงเช้าก็ท่านก็บินไปย่างกุ้งนะครับเพื่อพบปะกับนักธุรกิจไทยที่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 เมียนมาครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ มีจำนวนมากขนาดไหนคะท่านเสกคะมากเลย
ใช่จำนวนมากครับครับก็มีหลายสาขาครับไม่ว่าจะเป็นด้านธนาคารนะครับหรือว่าพลังงานมีปตทนะครับหรือว่าด้านของการบริการด้านการลงทุนอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ สรุปผลการหารือกับประธานาธิบดีให้ภาคเอกชนไทยฟังนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราต้องการคือหนึ่งเปิดสาขาธนาคารให้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกก็ได้หยิบยกกับทางประธานาธิบดีเมียนมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งในภาคเอกชนเองภายหลังจากที่ท่านนายกเนี่ยได้มีโอกาสร่วมหารือกันด้วย พอเดินทางไปอีกวันหนึ่งเนี่ยนะคะภาคเอกชนเองเขามีข้อเสนอแนะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งก็ตรงใจกับท่านนายกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ข้อเสนอต่างๆต่างๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ผ่านทางท่านทูตไทยที่เมียนมาด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าสถานทูตไทยที่ย่างกุ้งแล้วเนี่ยมันก็เป็นบ้านของคนไทยด้วยนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ครอบครัวของคนไทยคือนอกจากว่าเป็น ที่ทำงานของสถานทูตก็คือทีมไทยแลนด์จากผู้แทนหน่วยงานอื่น
ค่ะ ค่ะ
ภาคเอกชนไทยที่พำนักอยู่ย่างกุ้งก็ถือว่า ถือว่าสถานทูตเป็นบ้านที่สองของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นืจะมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับภาคเอกชนไทยที่ย่างกุ้งนะครับ
อ ม ค่ะนะคะก็ฟังสองเรื่องแล้วก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆทีนี้เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการหยิบยกเอาจุดผ่านแดนถาวรแล้วก็จุดผ่านแดนชั่วคราว
ครับ
อันนี้มีการหยิบยกมาพูดคุยกันในประเด็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็ จุดผ่านแดนก็จะยกระดับก็มีเมืองด่านที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ
ชื่อด่านสิงขอนนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีการลงนามบันทึกความเข้าใจในเรื่องของการสถาปนาเมืองพี่เมืองน้องนะครับ
ค่ะ
มีผู้ว่าเชียงใหม่ผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์และก็ผู้ว่ารองผู้ว่าระนองนะครับ
ค่ะ
ไปลงนาม สถาปนา ความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องนะครับ
อืมนะคะก็มีการหยิบยกเอามาพูดคุยกันด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์อันดี เปรียบเสมือนว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับเป็นครอบครัวเดียวกัน
ซึ่งพอ สร้างบรรยากาศของความเป็นพี่น้องกัน ก็จะทำให้การพูดคุยเนี่ยมันง่ายขึ้น
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะแล้วมันก็ราบรื่นมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือทั้งสองผู้นำก็ได้ยืนยันว่าจะไม่เอาเรื่องของเขตแดนมาเป็นอุปสรรคของการพัฒนา
นะคะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับในเรื่องของเขตแดนนี่ก็มีการ กลไกต่างๆในระดับเทคนิคที่จะที่จะคุยกันแต่ที่สำคัญในภาพรวมแล้วเนี่ยเพื่อการพัฒนา
ค่ะ
เดินต่อไปก็จะไม่เอาเรื่องของ
ปัญหาเขตแดนอืม
ปักปันเขตแดนมาเป็น เรื่องของเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาร่วมกัน
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเอามาเป็นปัญหาเนี่ยเราก็จะพัฒนาร่วมกันไม่ได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นเอางี้ดีกว่า จากปัญหาเนี่ยเปลี่ยนเป็นพัฒนาร่วมกันดีกว่าไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ ร่วมกันใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเขาเองก็อยากจะได้ในสิ่งที่ดี
ครับ
เราเองก็อยากจะได้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกันเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นก็มาพัฒนาร่วมกันดีกว่านะคะอีกเรื่องนึงที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือเรื่องของพลังงานค่ะท่านเป็นยังไงบ้างคะพลังงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับก็มีแน่นอนทางทางทางฝ่ายไทยแล้วก็นำเข้าพลังงานจาก จากพลังงานไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยจากทางเมียนมาก็มีการคุยกันในเรื่องของแม่น้ำซาลวินนะครับก็น่าจะมีการ
ค่ะ
ลงทุนร่วมกันเพราะว่าพลังงานของของเมียนมาก็นอกจากใช้ประโยชน์สำหรับประเทศไทยก็สำหรับภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับเพราะตอนนี้
อื ม ค่ะ อ๋อ
ปีหน้าเราเป็นประชาคมอาเซียนเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับสิบประเทศเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องร่วมกันพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราเองก็ต้องยอมรับว่าเราก็พึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากพม่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ซึ่งทางนู้นเองเขาก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนเราเหมือนกัน
ยินดี ครับ ยินดีครับ
นะคะจากเรื่องราวของพลังงานก็ที่คุยกันก็ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนของผู้นำทั้งสองประเทศ
ใช่ครับครับ
นะคะทีนี้นะคะเพิ่มเติมค่ะในส่วนของการหารือกันมีประเด็นไหนที่ทางด้านของท่านอธิบดีอยากจะเพิ่มไหมคะแล้วก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยควรที่จะได้รับทราบ
ครับ อ๋อก็เป็นการคุยกันร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ
โอ้ยอันนี้สำคัญนะคะ
ครับใช่ครับเพราะต่อไปเป็นประชาคมอาเซียนดามก็จะเปิดการเดินทางเสรีมันก็มันก็จะง่ายง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลักลอบยาเสพติด
ค่ะ
ในเรื่องของการค้ามนุษย์
ค่ะ
เรื่องของลักลอบคนเข้าเมือง อันนี้ก็ต้องมีความร่วมมือกันนะครับ
อืม
ก็อย่างโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติด ก็ตอนนี้ก็ต้องให้หน่วยงานของทั้งสองสองประเทศมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าทางฝั่งนะคะทางด้านผู้นำพม่าเองก็มีความเป็นห่วงแล้วก็มีความกังวลในเรื่องนี้เหมือนกันกับผู้นำของไทยเราเหมือนกันเลยเอ๊ะว่าจะทำยังไงดีให้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินี่มันลดลง
ครับ เหมือนกันเลยครับ ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาร่วมกันแก้ดีกว่าไหมดีกว่าต่างคนต่างแก้
ต้องมันแก้เลยครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่งั้นอาจจะหาทางออกไม่ได้นะคะซึ่งทางนู้นนี่เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ใช่ครับถูกต้อง ครับ
ก็ตรงใจกับทางเราเลยที่เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ครับถูกต้องครับ
นะคะแต่ทีนี้ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านอธิบดีเสกกันต่อสักครู่ค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา เอเชียนบีชเกมส์ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา